ด้านทำเมนชัยยกโค้งๆแต่ว่าลูกที่ทางด้านเป้าแมนครับมาถึงทางด้านเจฟฟี่ดวลกับทางด้านกรกฎครับบอลมาถึงทางด้านผู้เล่นของทางแม่ ปกรณ์ครับ ตรงทาง
โอ้โหนี่แหละครับไม่ เอาละครับยกมาเจฟฟี่เก็บมาได้ยังอยู่ที่ทางด้านอาทิตย์คืนไปที่ทางด้านอภิวัฒน์พิมพ์ประโคน คืนมาที่กัปตันแอร์ครับวิชากุลครับ มองหาเพื่อนแล้วคืนมาที่ชลสิทธิ์แตะสั้นๆมาที่จิรวัฒน์เพชรประกอบ จิรวัฒน์เพชรประกอบยังขึ้นไม่ได้ย้อนมาที่วิชากุลอีกครั้งหนึ่ง ย้อนมาถึงทางด้านเซนเตอร์แบ็ก อย่างทางด้านวุฒิไกรครับปิตุสมบัติ
นี่มีความเร็วทีเดียวแต่ยังยังหลังหลังคาคารถไหมโอ้ไม่ใช่
ไปหมอลำซิ่งแล้วเด้อนั่น
โอ้ ห่านหมอลำคนละสิบครับ
สายโค้งสายโค้งติดมีติดเลือกเลยภูสิทธิ์มองแล้วภูสิทธิ์มองแล้วแล้วก็ น่าจะอยู่ที่ทางด้านภูสิทธิ์ครับยังออกบอลเร็วไม่ได้ ยกยาวๆมาให้ทางด้านเจฟฟี่นี่นะครับแดนหน้าเก็บได้ไหมติดทางด้านวิชากุลการบริหารส่วนตำบลตลาดโพอย่างทางด้านวิชากุลภูมิจานยกมาที่เสาสองเป้าหมายคืออภิวัฒน์บอลตกใส่ศีรษะเอาละครับยังอยู่ที่ทางด้านสิบหกเคลียร์มาติดทางด้านชลสิทธิ์แตะบอลได้หนึ่งจังหวะมองหาเพื่อนโยกเข้าซ้ายใส่ซ้ายยังติดทางด้านสิบหกครับจังหวะนี้
ก็ชมสุด
โอ้โห เอาแล้ว
คนที่ชอบใจคือพอโจครับ
เออยิ้มเปิดยิ้มเปิดเลย
หรือว่าท่านอุปนายกสุรวุฒิคำตุลาหรือเปล่า หรือท่านสจครับอ๋อท่านสจรัฐพลครับ
ชมเกมการแข่งขันกันต่อครับยังคงติดกันจังโก้เตะไปแล้วมีสปีดมีความเร็วแล้วก็ ปา
เราสปีริตนักกีฬาครับต้องขอโทษขออภัยกันไป นะครับในการแข่งขันมีกระทบกระทั่งเป้าหมายคือทางด้านเจฟฟี่บอลมาถึงทางด้านหมายเลขสิบสองธีรศักดิ์ครับแม่จะโดนทางด้านอภิวัฒน์แย่งคืนไปได้แล้วจะย้อนทางมาถึงทางด้านภาสกรหันมาดูบอลแล้วลูกนี้ยังโดนสกัดมาเป็นทางด้านหมายเลขยี่สิบครับลำเลียงบอลผ่านมาแล้วยังโดนฉกโดนแย่งเข้าที่ทางด้านกรกฎครับตีบอลให้ทางด้านภาสกรทางด้านแม่เราเกี่ยวบอลมาดีครับแต่ว่ายังไปปั๊มบอลกันอยู่แล้วก็มีเสียงสัญญาณ
ประเทศไทยไม่ได้ อืม
นักเตะครับต้องอยู่ใน อยู่ในสมาธิเนาะใช่ไหม
โอเค ลูกนี้น่าจะเป็นทางด้านเทศบาลตำบลทะเมนชัยกินมันจะเป็นยังไง สัญญาณมาแล้ว จากผู้ตัดสินเป็นทางด้านเจอนุชาครับจะได้ปั่นฟรีคิกโค้งจังหวะนี้เข้าหาประตูยกยกเข้ามาใส่ขวาเปิดไปเพื่อนแล้วครับติดทางด้านประกอบมองแดนหน้าแล้วคืนมาที่แดนหน้ายังไม่มีใครติดทางด ผู้เล่นเบอร์ห้าแล้วก็ขี่ ปล่อยบอลตกให้ทางด้านเขือศักดิ์มโนน่าจะ
สักครู่แล้วทางด้าน ท่านประธานเตรียมแจ้งกันบอลขึ้นมาเนี่ยยืนตำแหน่งล้ำหน้าครับผู้เล่นหมายเลขสิบสองประกอบประกอบต้องแต่งบอลต้องคืนบอลแล้วก็เอาตัวรอดไปได้แทงบอลเข้าตรงกลางให้ทางด้านชลสิทธิ์ครับเดินออกไปทางด้านวิชาคุณทุมจันทร์ได้บอลตีบอลทางด้านกาดขวาครับได้บอลแล้วสำหรับผู้เล่นทางด้านกาดขวาของตลาดโพตัดบอลเข้ามาตรงกลางติดศีรษะทางด้านทัศกรแต่บอลมาเข้าทางทางด้านกรกฎออกบอลอีกครั้งหนึ่งยังได้ที่ชลสิทธิ์ครับต้องย้อนคืนมาให้ทางด้านวิชาคุณสมจันทร์กลับไปที่ด้านชลสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วลูกนี้ยังร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีครับแต่ยังบังไว้ได้ทางด้านของ ตลาดโพยังแย่งคืนได้ครับแม่จะแหวกสองคนนั้นไปโดนผู้เล่นของทางด้าน
อืม เสียงยังโง่ไปดิ สัญญาณมาแล้วเอาละครับน่าจะเป็นทางด้านกรกฎไต่ซ้าย ยังทุบไว้ได้ครับสำหรับภูสิทธิ์เอาละครับเจ้าเปาธีรพัฒน์ขวัญลำจะตามมาเก็บเล่นบอลพอนเข้าไปในกรอบเขตโทษ ยกมาที่เสาสองแล้วก็ ออกหลังไป
ตลาดโพครับแทงบอลช่วงนี้กะให้กองหน้าครับแล้วยังเกี่ยวจะตามไปโยกเข้าขวาแล้วส่งมาให้ทางด้านอาทิตย์บิดไปขวาส่งไปแล้วดึงจังหวะจังหวะดีต้องหวดออกด้านหลังครับทางด้านทัชกรแก้ว
อยากจะได้กรกฎครับจะได้ซ้ายโค้ง โอ้โห โอ้
เห็นตะขาโดยเด็ดขาดครับเพราะเกมมันสนุกเข้มข้นครับเปิดบอลมาแล้วทางด้านทะเมนชัยครับยังติดทางด้านตลาดโพบอลยังดวลกันอยู่ที่ตรงกลางสนามยกบอลโด่งๆลูกนี้ยังไม่ถึงเจฟฟี่แต่ยังมีทางด้านวิชากุลเข้ามือถึงทางด้านวิวัฒน์วิวัฒน์ศรีสุพรรณครับหรือว่าโค้ชฟิกครับจับบอลได้แล้วปล่อยบอลเร็วมาให้ทางด้านผู้เล่นหมายเลขสองแต่ว่าบอลยังขึ้นหน้าไม่ได้ให้ทางด้านอาทิตย์ลงมาล้วงบอลมารับบอลมาปั้นเกมครับแล้วก็ยังให้ใครไม่ได้ครับย้อนกลับมาทางด้านหมายเลขสองของทางด้านอภิวัฒน์ให้ทางด้านอาทิตย์โสตภามแล้วลูกนี้ต่อออกมาครับแม่เกี่ยวบอลลงไม่สวยครับทางด้านประกอบทางด้านริมเส้นทางด้านฝั่งซ้ายแล้วโยกย้ายไปครับโดนสกัดออกมาอยู่ที่ด้านเออันจาครับได้บอลครับทำชิงกันได้สวยแล้วทางด้านเจ็บเจ็บที่ ไม่ครับ วิวัฒน์ อาทิตย์ทางด้านวิวัฒน์ศรีสุพรรณโค้ชฟิกนี่
นี่นะครับน่าจะเป็นลูก จังหวะนี้น่าจะได้ทุ่มของทางด้าน เทศบาลตำบลทะเมนชัยครับลุ้นจังหวะท้ายๆนี่นะครับช็อตท้ายๆ
ใช่ทำกันได้ดีครับเมื่อสักครู่ครับแต่ว่ายังครับยังไม่มีโอกาสที่จบสกอร์ครับ
อย่างที่
ห้ามหลุดห้ามหลวมเลยทีเดียวครับลูกนี้ทุ่มไกลมาแล้วยังติดศีรษะของทางด้านตลาดโพบอลมาถึงทางด้านตรงนี้เกี่ยวบอลแล้วก็อาทิตย์ตามมา ลูกนี้ตะวันโด่งครับแม่มาถึงวัชกรแต่บอลไปถึงทางด้านพัฒการโยกโด่งโด่งไปครับแม่ติดแม่จังหวะตักวางเข้าไปโดนสกัดออกมา
เอาละครับบอลอยู่ทางด้านวิชากุลแล้วก็เคลียร์ไปที่แดนหน้าพับอกลงได้ติดทางด้านแล้วก็เป็นการสกัดจากด้านหลัง แล้วก็ กินคอยเงี้ย
หกสิบพลัสครั้งแรกและก็ใช้จนกว่าเงินที่สิทธิ์ที่ท่านได้จะหมดนะครับและระยะเวลาถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเมื่อใช้ไม่หมดใน
ต่อครับคือเวลาหลังครับเจอนุชายกยาวๆมาวัดกันที่ริมเส้นซ้าย ก็ยังปีใส่ซ้ายโอ้โห จังหวะแรกนี่แหละครับทักยกยาวๆมา ที่ทางด้านพัสกรเก็บได้ไหมยังอยู่ทางด้านจิรวัฒน์พิษประกอบ ในขนาดเส้นมาถึงทางด้านโชลสิทธิ์ โชลสิทธิ์ยังครองบอลอยู่ครับครองสดตาม พอมาทีเสียออกตามก็ยกมาแล้วก็ยังไม่ผ่านของนี่แหละครับจาก ชัชกร ขึ้นมาที่เสือศักดิ์ อยู่ที่แดนกลาง ยังเบียดยังดันปั๊มบอลกันอยู่ครับนี่ไปได้ไหมอยู่ที่เสือศักดิ์มโน จิ้มบอลแล้วก็ให้ตามช่องคืนมาที่เจฟฟี่เอาละครับบอลถึงเจฟฟี่ตอนไหนครับนี่กีดการเกี่ยวก้าวยังอยู่ที่ด้านเจฟฟี่คืนไปที่แดนหน้าเจอนุชาแตะบอลได้หันหน้าเข้าหาประตูบิดมาแล้วเจ้าที พับโอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อ
ไปใช้
เหลี่ยมนี้ผมมองไม่เห็นน่าจะเป็นเจอนุชาเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วก็พลิกเหลี่ยม เรียบ เรียบร้อย
จังหวะเตะมุมเข้าไปแล้วน่าจะโดนผู้เล่นทางด้านน่าจะเป็นหมายเลขห้าหรือเปล่าครับชนและสิทธิ์หรือเปล่าครับสกิดผิดจังหวะเนาะ
แม่นี่แหละครับ
แล้วลูกมันหมุนสปินกลับหลังเหมือนมีสกรู
หลังเป็นทางด้านของดีจากทางด้านเทศบาลตำบลทะเมนชัยครับออกนำทางด้านนี่แหละครับ องค์การบริหารส่วนตำบลตลาดโพไปแล้ว ไม่อะไรก็ไม่ได้เห็นอะไรไม่เห็นก็ได้เห็นเอาละครับเปิดมุม แล้วก็ฉลับผู้เล่นทางด้านตลาดโพเข้าประตูไป เล่นลูกคิกที่จังหวะนี้ เอาละครับสัญญาณมาแล้วกรกฎยกมาที่เสาสอง พี่ว่า ยกยัดไปติดไปด้านก็ต้องยังคลุกคลิกกันอยู่เอาละครับยังคลุกคลิกกันอยู่เจอนุชาติดทางด้านต้นเปาธีรพัฒน์แล้วก็โค้ชแอร์เปลี่ยนไปที่แดนซ้ายยังไม่ผ่านทางด้านเจ้าต้องยังอยู่ตกต้องเล่นที่บอลอยู่ทางด้านเจฟฟี่เขี่ยมาที่ทางด้านกรกฎยกไปที่ฝั่งทางด้านแดนซ้ายให้ทางด้านภาสกร เบียดบอลกันที่ทางด้านตะกอบหัวจันทร์ ขอบบัวจันโยกแล้วหนึ่งจังหวะยกมาที่เสาสอง ออกน้ำมันต่างๆจากนี้ไป
ท่านที่อยู่ทางบ้าน ถ้าอยากจะมาอย่ามาเลยนะครับเพราะว่าไม่มีที่นั่งให้ท่านแล้ว
เต็มพื้นที่ครับผมบอกเลย
ดูถ่ายทอดสดนะครับ นันทวุฒิปทุมสันครับ
บอลอยู่นั่นวิชากุลเขียมาที่แดนกลางมงชิดมา ธีรพัฒน์ขอนลำยกไปทางด้านจิ๊บปี้ ยังอยู่ที่ด้านผู้เล่นของด้านซ้ายเครือศักดิ์ เครือศักดิ์มโน แล้วก็เคลียร์มาใส่ซ้ายฉลับจังหวะนี้ได้ไม่ได้ผ่านไม่ทัน เป็น เยี่ยมด้านเจอนุชาเจ้าเก่าเจ้าเดิม ยกมาอีกแล้วเจ็บปี้ขึ้นมงยังไม่ผ่านผู้เล่นตลาดโพยังเบียดยังบังกันอยู่ที่ด้านเอาละครับยังได้ยังที่อาทิตย์ตีบอลมาที่ฝั่งทางด้านนี่นะครับชนลสิทธิ์ชนลสิทธิ์มองแล้วฝั่งทางด้านซ้ายจะให้จิรวัฒน์ ยังอยู่ที่ด้านจิรวัฒน์ครับยังครอบครองบอลอยู่แล้วก็ยกมาที่แดนหน้าที่ทางด้านเจ้าออนิวเจ้าอาทิตย์เจ้าอาทิตย์แทงทะลุช่องไหมยังไม่ผ่านทางด้านนี่แหละครับอาทิตย์ยังเบียดยังบังยังอยู่ยังได้แล้วก็ สำรองนะครับผมตัดหน้าเจฟฟี่ผ่านได้ไหมยังอยู่ที่ด้านวิชากล วิชากลครับยังอยู่ที่ริมเส้นฝั่งทางด้านขวาเอาละครับมองแล้วดึงเกมช้ายังไม่มีเพื่อนมาช่วยครับอย่างที่ด้านวิชากล ยกไปที่แดนกลาง น่าจะ โดนแขนทางด้านเครือศักดิ์มนูครับนี่ ที่อาทิตย์ อาทิตย์มองคืนมาที่กรกฎแต่จังหวะเดียวไปที่แดนหน้า มงเช็ดมาจังหวะนี้ เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูครับของทางด้าน
สองคนก็พยายามบอกเลยว่าเรื่องของสมาธิในเกมครับของผู้เล่นทั้งสองทีมนี้
ต่างครับให้อยู่ในเกมก็ได้ครับ
ชมเกมมาต่อครับทางด้านพัฒกรครับออกบอลโด่งๆลูกนี้ครับไปที่ทางด้านเจอนุชาครับเอาบอลลงได้สวยแล้วกระโดดบอลลูกนี้เป้าหมายคือเครือศักดิ์แต่งครั้งหนึ่งแล้วเจพี
โอ้ ลบแขนมาที่นี่นะครับ เอาละครับยกมาที่แดนหน้า เปิดมาติดทางด้านพัฒกร ยังไม่มีผู้เล่นยังอยู่ที่ด้านจิรวัฒน์คืนมาที่ทางด้านอาทิตย์อาทิตย์ยังเบียดยังบังอาทิตย์อาทิตย์ไปยังไงยกมาที่ทางด้านจิรวัฒน์เพียรประกอบยังอยู่ที่ทางด้านนี่นะครับ อภิวัฒน์เปิดมายังไม่ผ่านเจอนุชาเทีย เป็นลูกคอร์เนอร์ครับของทางด้านตลาดโพอย่างทางด้านจิรวัฒน์เพชรประกอบจะได้เปิดขวาโค้งเข้าหาประตูครับ เปิดมาที่สองสอง เป็นทางด้าน ลงจากปากประตูครับของทางด้านทัศกร แก้วจะ ยก ยาวๆมาที่แดนหน้า อภิวัฒน์ยังอยู่ที่ทางด้านวุฒิไกร แล้วก็เคลียร์ไปที่แดนกลางครับยังคุกคิกกันอยู่ หลบหลบอาทิตย์จับบอลลงได้ คืนไปที่แดนซ้าย ยังอยู่ยังได้เอาละครับตามไปเก็บได้ที่อาทิตย์
อาทิตย์บอลย้อนกลับมาครับให้กับเพื่อนร่วมทีมครับบอลย้อนมาถึงทางด้านวุฒิไกรครับขนานมาเอาลูกนี้ให้ไม่ดีครับแต่ด้านเครือศักดิ์ดักได้บอลไปถึงเจฟฟี่โยนลูกนี้เจอเท่าทันหรือไม่ไม่ถึงครับบอลไปถึงวิวัฒน์ศรีสุพรรณฮะ ออกบอลเมื่อช็อตเมื่อสักครู่นี้หวาดเสียวเลยทีเดียวครับเอาครับที่ว่าให้ทางด้านชลสิทธิ์แต่ยังถึงทางด้านหมายเลขห้าครับเป็นทางด้านพลการเดือนแจ้งบอลมาถึงทางด้าน กรกฎครับตีบอลให้ทางด้านวิชากุล
ย้อนมาที่ทางด้านอภิวัฒน์ครับเจ้าแมน เปลี่ยนไปฝั่งทางด้านซ้ายวุฒิไกรปิตุสมบัติ เอาละครับอยู่ทางด้านวุฒิไกรยัดมาที่ทางด้านอาทิตย์ อาทิตย์แทงมาที่ชลสิทธิ์สุวรรณโคตรเสียบอลแล้วให้ทางด้านเปียนุชาเข้าบอลเร็วจังหวะนี้เป็นโอเคเป็นการฟาวล์ครับ อ่า ผู้เล่นนัมเบอร์สิบเอ็ดน่าจะบอกว่า จะเคลียร์ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับของทางด้าน องค์การบริหารส่วนตำบล เป็นทางด้านทะเมนชัยเปลี่ยนก่อนใช่ไหม
เปลี่ยนก่อนครับส่งผู้เล่นหมายเลขสามเข้าไปครับหมายเลขสิบเอ็ดที่บาดเจ็บออกครับทางด้านตลาด
ประกอบบัวจันมาแล้วประกอบบัวจันมาแล้วทำยังไงครับเปลี่ยนมาที่ทางด้านจิรวัฒน์ทิพย์ประกอบก็ถึงไหมโอ้โห
ตอนนี้ครับตกพื้นหนึ่งครั้งแล้วครับ
ประกอบขึ้นมาให้จิรวัฒน์ จิรวัฒน์บีบมาเคาะสั้นๆอย่างทางด้านอาทิตย์เอาเสียบอลให้ทางด้านนี่แหละครับธีรพัฒน์
ธนุนะครับที่รับใบเหลืองไปเมื่อสักครู่นี้จากจังหวะที่
ยกยาวๆมาที่แดนซ้าย อภิวัฒน์โมงชิปไปที่ภาสกรยังไม่ผ่านทางด้านคุณกุต้องครับนี่เที่ยวข้างไป เจ้าแมนพักได้หรือไม่โดนประกบสามปาดมาที่แดนกลางถึงไหมเอาละครับอยู่ทางด้านประกอบประกอบยังเบียดยังบังประกอบบัวจันทร์ประกอบคืนมาที่แดนกลางและไม่มีใครเอาละครับได้เคลียร์เคลียร์มาจังหวะนี้ตีทางด้านสมาร์ทอย่างทางด้านนี่แหละครับเจ้าปัญญาให้มาขาดขาดเกินเกินครับ
มันออกอากาศเลยนี่ถ่ายทอดสดในสัญญาณเราเขาเลย ด้านอนุชาครับลูกนี้จะเกี่ยวบอลไปเล่นแต่ว่าโดนทางด้านกรกฎแย่งบอลไปได้ยังติดศีรษะทางด้าน เพื่อนร่วมทีมแต่ทั้งหัวสกัดโด่งๆมาถึงทางด้านหมายเลขสิบของด้านตลาดโพลูกนี้แทงช่องนี้ให้อาทิตย์ตีบอลมาให้ถึงทางด้านวิชากุลทุ่มจานครับลูกนี้ตักโด่งๆไปเป้าหมายให้ทางด้านกองหน้าเอาแมนครับได้บอลแล้วลูกนี้จะล็อกแต่โดนดักได้โดยทางด้านหมายเลขยี่สิบแล้วตีบอลจะให้ทางด้านเจฟฟี่แต่บอลมันไม่เข้าทางทางด้านวุฒิไกรปล่อยมาถึง
ดีแล้วก็ได้ใส่ซ้ายเข้ามาบอลฉลับเอาละครับตีทางด้านโค้ชปิ๊กจะออกบอลเร็วได้ไหมคืนมาที่วิชากุลเอาละครับเวลาลดน้อยถอยลงแล้ววิชากุลขนานเส้นมาที่มังคุดประกอบบัวจันทร์ ประกอบบัวจันทร์ย้อนมาที่กรกฎ กรกฎวางมายังไม่ ธนุ คืนมาที่วิชากุล วิชากุลมองแล้วให้สั้นมากรกฎ กรกฎเพื่อนยังไม่เติมยกมาข้างในเส้นมาที่ประกอบประกอบบัวจันทร์แต่เข้าในกรอบเขตโทษแล้วโดนสปินหนีตัวแต่ยังเก็บไม่ได้คืนมาพักแบ็คมาแล้วก็แม่ ออกเลข สิบเอ็ดออกครับอย่างทางด้านอาทิตย์โสตพามครับส่งแนวลุกไปอีกหนึ่งท่านอย่างทางด้าน เจ้าหนุ่มสิทธิศักดิ์นาอุดมครับยกไปในกรอบเขตโทษยังได้ไหม ยังอยู่ทางด้าน สมาร์ทมงย้อนไปฝั่งซ้ายแตะมาที่ด้านใน เคลียร์มาที่เจฟฟี่เอาแล้วครับได้มาสปีดธนุเคลียร์
ศักดิ์ครับแม่ ถึงทางด้านวิวัฒน์ออกบอลเร็วมาให้ทางด้านวิชากุลทุมจานกับตันทีมทางด้านตลาดโพตีบอลลูกนี้มายังโดนดักไว้ได้
ครับ ส่งขนานเส้นมายังติดโซลกิจ จิรวัตรเก็บบอลได้โค้ชแอร์เปิดยาวๆข้างศีรษะถึงจะได้จับโก้ จับโก้ เหลืออะไรครับพ่อ
เหลือเหลือจะเชื่อ
เหลือจะเชื่อ หัวจะปวด
โอ้โหได้ทีมเจฟฟี่ได้บอลลูกนี้แม่จะลากไปแต่ว่าจังหวะสุดท้ายไปอยู่ที่ทางด้านตลาดโพ ตลาดโพตีบอลไปให้ทางด้านชนละสิทธิ์ชนละสิทธิ์มองหาเพื่อนแล้วให้มาทางด้านกรกฎกรกฎลำเลียงบอลออกมาทางด้านธนุทำชิงได้สวยครับกับทางด้านประกอบยกเข้าไปลูกนี้ยังติดเฮียโอ้โห ดีว่ายังเป็นบอลนะ
จับลูกหลานของท่านให้ดีๆนะครับจับลูกหลานของท่านให้ดีๆนะครับ อ่าจบเกมกันต่อ ให้มาอันนี้ <laughs> โอ้
โอ้โห เจฟฟี่ก็อยู่จังหวะออฟไซด์
ยกมาอีกแล้วฝั่งทางด้านกขวาประกอบแตะบอลไปได้ประกอบมีความแข็งแกร่งแล้วก็ยกมาเสาเสา แล้วก็ยังเคลียร์ไม่ได้บอลเข้าทางวิชากุลวิชากุลเบียดมาให้ทางด้านประกอบบัวจันทร์ประกอบบัวจันทร์ยืนมาที่ทางด้านจิรวัฒน์เพชรประกอบจิรวัฒน์เพชรประกอบยัดมาในกรอบยังช่วยไม่ได้เอาละครับจิ้มมาจิรวัฒน์เพชรประกอบได้ไหมแล้วก็เคลียร์
ส่งสเปนบ้างครับ
สุดแข่งขันกันต่อครับเอาละครับยังอยู่ที่ทางด้านเจฟฟี่เคลียร์ยังจังหวะนี้ได้ไม่ได้ขาดไม่ขาดบอลอยู่ทางด้านชลสิทธิ์นี่แหละครับชลสิทธิ์ยกมาในกรอบเขตโทษอภิวัฒน์ยังไม่เข้าทางยังไม่ถึงประกอบประกอบยกมาแล้วก็ ยังอยู่
วิชาคุณครับบอลมาเข้าเท้าทางด้านหมายเลขสิบบางออกครับแต่ว่าลูกนี้แม่ต้องตามไปเก็บบอลฮะทางด้านเอาภาสกรส่งให้ชลสิทธิ์จะยกลูกนี้ก็ไปติดทางด้านผู้เล่นออกด้านข้างเป็นลูกทุ่มตลาดโพครับทุ่มมาเร็วเลยครับลูกนี้ยกมาแล้วยังไงครับบอลมาถึงทางด้านประกอบครับเอาบอลลงได้ครับวิชาคุณครับโอ้ยลูกนี้มัน ผิดจังหวะครับบอลมันกระดอนขึ้นมาครับโอ้จบ
ผู้ตัดสินที่สี่สู่ป้ายทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลัง แปดนาทีก็สามารถเปิดบอลลงได้ครับให้มาทะลุช่องมาที่สิทธิศักดิ์คืนมาที่จิรวัฒน์แทงมาให้ทางหน้าประกอบประกอบประกอบครับ ยังไม่ผ่านภูสิทธิ์ตูทเมนชัยครับช่วงนาทีทดนาทีบาปเอาละครับแม่ เป็นทางด้านกรกฎครับ ยกโค้งไปที่เสาสองแล้วก็มองย้อน เซฟที่สองครับของทางด้านภูสิทธิ์ครับ อีกตัวเลขสิบหก เขี่ยออกข้างไป เป็นลูกเจ้าสมาร์ท เปลี่ยนมาที่โค้ชแอร์ โค้ชแอร์เปลี่ยนบอลเร็วมาที่ประกอบบัวจันทร์ ประกอบบัวจันทร์ประกอบบัวจันทร์ไปได้ไหมมองหาเพื่อนแล้วประกอบบัวจันทร์เบียดบังกันอยู่คืนมาที่วิชากุลไปได้เปิดไปที่เสาสอง ยังเคลียร์ไม่ได้เอาละครับอยู่ทางด้านประสิทธิ์ประสิทธิ์บิดขวา แล้วก็น่าจะ โอเคครับนี่นะครับทางด้านธีรพัฒน์ยอมรับโอเคครับขอบพระคุณมากขอโทษขออภัยกันนี่ครับเขาเรียกว่านักเตะมืออาชีพครับทั้งสองคนเลยผมบอกเลย
ครับ ตามใจนักกีฬาครับ
ไม่มี สัญญาณมา แล้ว โอ้ฮะ ชา มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับได้ครับตุทางด้านนี้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดโพ ได้ประตูตีเสมอจากทางด้าน
ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดครับอภิวัฒน์
เพชรปะโค
โอ้โห
คิกสุดสวยครับจังหวะนี้ครับแม่มีคิกสุดวิญญาณ
วิธีการเล่นครับเอาครับดูเกมบุกแล้วครับยก โอ้โหอย่างดีว่าทางภูสิทธิ์ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับบอลเข้ามือทางด้านภูสิทธิ์ครับ โอกาสตรงนี้ก็จะได้ยกบอลโด่งโด่งมาครับทางด้านเจฟฟี่เกี่ยวบอลลงแล้วจะทันหรือไม่โอ้
พิวัตรตามมาเก็บต่อเส้นมาทางด้านประกอบบัวจันทร์ประกอบบัวจันทร์ก็ยังเคลียร์ช่วยกันไม่ได้
โอ้โหเล่นกันแรงมากเลยครับ
ผู้เล่นตัวสำรองครับขออนุญาตนะครับครับผมใช่ครับดูทางด้านพี่นกนี่เป็นเยี่ยงอย่างขอบพระคุณทางด้านโค้ชนกด้วย ที่ควบคุมนักเตะลูกทีมของท่านนี่นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเอาละครับยังอยู่ที่ด้านประกอบบัวจันทร์ ประกอบบัวจันทร์ผ่านมาแล้วคืนมาที่ทางด้านสมาร์ทเปลี่ยนมาที่ชลสิทธิ์ ชลสิทธิ์แตะยกมาในกรอบเขตโทษแล้วก็โบงเช็คมา
มีสัญญาณจากผู้ตัดสินว่าเป็นลูกออฟไซด์
มาที่แดนกลางเจ้าเจอนุชาเก็บบอลได้ที่แดนกลางยกมาวัดกันที่แดนหน้าแล้วก็ตีทางด้านธนุบอลสปินเข้าทางทางด้านนี้นะครับชลสิทธิ์สุวรรณโคตรชลสิทธิ์ยกขนานเส้นมาให้แดนหน้ามีใครไหมตีทางด้านเจ้าเปาธีรพัฒน์เจ้าเปาธีรพัฒน์ขวัญลำยกยาวๆเฮ้ยยังโยกนี่แหละครับดูดบอลลงได้อยู่ทางด้านนี่แหละครับผู้เล่นจากทางด้านเจ้าสมาร์ทให้มาที่ทางด้านชลสิทธิ์สุวรรณโคตรชลสิทธิ์ยกยาวๆมาที่แดนหน้ากาจะให้เพื่อนยังไม่ผ่านทางด้านอาจารย์ต้องเทียมข้างไปครับ
จับราชยาลำโพงมาต้องเคลียร์ออกด้านข้างต่อหนึ่งบอลอยู่ที่ด้านพุทธิไกรของทางด้านตลาดโพตีบอลไปปล่อยให้ทางด้านไทยแล้วก็แล้วหัวสกัดออกมาโดยกรรมการบอลไปถึงทางด้านผู้เล่นของตลาดโพและปล่อยให้ทางด้าน
อยู่มองหาเพื่อนแล้วจะแม่นไหมถือมาที่เจ้าหนุ่มเปรียบมาให้จากทางขวาประกอบเปรียบมาที่ทางด้านเจ้าโจ้ แล้วก็ จังหวะสุดท้ายครับนี่แหละครับ